ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับสตูดิโอของเรานิดนึงนะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้สตูดิโออะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือจริงๆมันก็เป็นห้องที่ผมเอาไว้นั่งทำงานแล้วก็ถ่ายคลิปนั่นเองนะฮะ โดยปกติเนี่ยผมจะมีเจ้า อันนี้เป็นขาตั้งไฟนะครับ ซึ่งโดยปกติมันจะไม่ได้เอาไฟมาไว้อย่างนี้ แต่ว่าหลักๆแล้ว stand ของเขาที่ผมเอามาเนี่ยมันคือขาตั้งไฟมันจะรับน้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าผมadapt มาเปลี่ยนโดยการที่ใช้เจ้าตัวนี้นะมาติดกล้องแล้วก็ถ่ายนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือสมมุติว่าถ้าตัวนี้มันเป็นกล้องใช่ป่ะครับ แล้วเราถ่วงน้ำหนักถุงทรายไว้ด้านหลัง แล้วสมมุติว่าถ้ามันขยับนิดนึง หรือว่าผมไปแตะโดนเนี่ยนิดนึงนะ กล้องมันจะสั่นทันทีนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดเวลาเราถ่าย top view แล้วดังนั้นผมก็เลยอยากจะหาวิธีแก้ให้มันถ่าย top view ได้ดีกว่านั้น ซึ่งแบบให้ตัวกล้องมันไม่สั่นมากจนเกินไปนะครับ ผมก็ไปดูคลิปของฝรั่งมานะฮะ ก็จะเป็นของท่านนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยที่เขาแนะนำมามันเขาใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นผมก็เลยต้องมานั่งดูแล้วก็มานั่งหาว่าอุปกรณ์ต่างๆ มันจะใช้อะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นของที่ผมมีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมต้องซื้อมาเพิ่มก็คือขาตั้งไฟนะครับ เป็น C stand นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น ตัวเกลียวนะ นี่จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะ
มันคือสกรูอะแดปเตอร์นะครับ 1/4 ถึง 3/8 นะฮะ แต่ว่าเวลา search เนี่ยผม search ว่าสกรูขาตั้งไฟ 3/8 ก็ลอง search ดูนะ
จะเอามาใส่กับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไอ้พวกอุปกรณ์ของขาตั้งไฟนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณจะไปซื้อขาตั้งไฟเนี่ย มันจะมีแบบไอ้ก้านยาวๆอันนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเวลาไปซื้อบอกซื้อ C stand นะครับ ซึ่ง ราคามันจะมีตั้งแต่ 1,990 บาทถึง 4,000 กว่าเลยนะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเจอร้านไหนนั่นเองนะครับ ร้านที่ผมได้มาได้ประมาณ 2,000 นิดๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ากล่องนึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างในกล่องนั้นนะครับอ่ะสักครู่ อย่างแรกนะครับ ตัวขานี่จะเป็นแบบ3แฉกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกางออกมาแล้วก็มาตั้งขาตั้งไฟนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นขาตั้งซึ่งแข็งแรงคงทนมากนะครับ แล้วก็จะมีสปริงเวลามันตกลงมา มันก็จะเด้งแบบไม่กระแทกจนเกินไป อุปกรณ์ของเราก็จะไม่เกิดการเสียหายนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักพอสมควรเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับมันก็จะเป็นก้านอลูมิเนียมเนี่ยแหละ ยาว 120 นะฮะเราก็ตั้งใจว่าเราจะเอาขาตั้งกล้องค้ำสองข้างนะครับแล้วก็กล้องอยู่ตรงกลางแล้วก็ถ่าย top view ดังนั้นโต๊ะถ้ายาวเกิน 120 ก็คือ 120 ก็ใช้ไม่ได้แล้วแหละจริงๆโต๊ะที่แนะนำเนี่ยขนาดควรจะเป็นประมาณ 90 ถึง 100 มันก็จะวางพอดีนะดังนั้นโต๊ะด้านหลังที่เห็นเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนแนวนะครับซึ่งให้ขาตั้งอยู่ฝั่งนู้นอันนึงฝั่งนี้อันนึงนะครับแล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้วางไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็กล้องแล้วก็ถ่ายลงมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือมาให้ในกล่องของ C stand มาด้วยนะครับอย่างต่อมาก็คือจะเป็นไอ้ตัวล็อกเนี่ยนะครับก็คือ กล่องนึงเนี่ยเขาจะให้มา2ตัว นี่เป็นตัวล็อกแบบหน้าตาแบบลักษณะนี้นะครับนี่ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะล็อกยังไงนะ ซึ่ง มันก็จะค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรนะครับอุปกรณ์พวกนี้ผมใช้ที่มันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนัก ข้อเสียของมันก็คือขนย้ายไปนอกสถานที่ค่อนข้างลำบากนะแต่ว่าถ้าใช้อยู่ในสตูดิโอหรือเคลื่อนย้ายมันน้อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแข็งแรงปลอดภัยกับอุปกรณ์ของเรานะแต่ว่าถ้าจะเคลื่อนย้ายบ่อยๆก็อาจจะต้องเป็นพวก stand ขาพวกเนี้ย สีดำนะมันก็จะ แข็งแรงน้อยกว่าแต่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่ว่าขนย้ายค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ใช้ตัวพวกขอล็อกตัวพวกนี้เหมือนกันนะดังนั้นถ้าใครไม่ใช้ C stand จะใช้พวก stand แบบตัวสีดำอะไรพวกนี้ตัวเล็กหน่อยใช้ได้นะใช้2อันแล้วก็ต้องมีไอ้ตัวอย่างเงี้ย ทั้งหมด3ตัวด้วยกันแล้วก็ มีตัวสกรู3/8นะฮะ1ตัว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหัวบอลก็คือ หัวที่จะเอาไปติดกับกล้องนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ ถอดเอามาจากขาตั้งกล้องของเราได้เลยนะครับก็แล้วแต่ใช้ที่มันดูแข็งแรงนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องห้อยกล้องของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมาประกอบตัว C stand ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเซตให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไอ้เจ้า C stand 2ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาก่อนตัวนี้ผมซื้อมาทีหลังดังนั้นมันเลยไม่เท่ากันนะครับถ้าใครซื้อก็ซื้อ2อันพร้อมกันเลยก็น่าจะดีที่สุดนะถ้าถามผมนะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมา ประกอบร่างเจ้าพวกนี้กันนะครับ อ่ะเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะมีขาตั้ง2อันนะฮะแล้วก็มีตัวแกนตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยนะฮะตัวลักษณะประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะครับ3ตัวด้วยกันคือ1 2 3แล้วก็จะมีตัวสกรูตัวนี้นะฮะที่ผมเรียกว่าตัวสกรู3/8นั้นจริงๆคือมันคือ1/4ถึง3/8นั่นเองเพราะว่าด้านตรงนี้นะครับ2ด้านมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าตัว ด้านอันใหญ่เนี่ยมันจะไปใส่กับตัวหัวบอลนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านเล็กเนี่ยมันจะเสียบกับตูดกล้องได้เลยนะครับมันจะต่างกันนิดนึงซึ่งปกติเวลาเราซื้อ C stand เนี่ยมันจะมีขาตั้ง1อันแล้วก็ จะมีอันนี้ให้นะครับแล้วก็2อันด้วยกันแล้วก็จะมีเจ้าตัวคานตัวนี้ซึ่งยาวประมาณ120ดังนั้นสมมุติว่าถ้าโต๊ะที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันยาว120เราจะวางแนวเนี้ยมันไม่พอนะผมก็เลยต้องกลับโต๊ะมาแนวนี้แล้วก็เอาขาวางไว้ตรงนี้ก็คือจะสั้นลงแล้วก็ ตรงนี้จะพอดีนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะประกอบเข้ากับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ปกติเขาให้มาจะให้มา2ตัวแต่ผมไม่แน่ใจนะเป็นทุกร้านเลยว่าแต่ว่าเวลาผมซื้อผมก็ได้อย่างเงี้ย2ตัวประจำนะฮะแล้วก็แท่งอันนี้ไอ้แท่งกลางเนี่ย1อันนะครับดังนั้นเวลาซื้อ C stand ก็ซื้อ2อันก็น่าจะ เนี่ยก็จะมีตัวนี้เกินมา1ตัวนะครับแต่ว่าตัวสกรูตัวนี้ก็ต้องสั่งเพิ่มมันเองนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาไขก็ไขออกมา มันจะมีแผ่นกลมๆแบบอย่างนี้ อันนี้กลมๆอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะรองไว้เพื่อให้ไอตัวฟันปลามันไม่ขบนะฮะแต่พอเราเอาออกปุ๊บมันก็จะขบกันมันก็จะล็อกค่อนข้างแน่นแล้วก็ตรงนี้มันจะมีคล้ายๆมีรูแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแง่งอีกแง่งหนึ่งนะครับเสียบให้มันชนกันมันก็จะไม่ค่อยหมุนละในระดับหนึ่งนะฮะแต่สมมุติว่าอย่างเงี้ยมันจะหมุนได้นะแต่ว่าให้มันตรงรูมันก็จะไม่หมุน ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คือค่อนข้างเซฟเลยแล้วก็ไขตัวล็อกหมุนไป มันก็จะล็อกค่อนข้างแน่นนะครับซึ่ง เวลาเราใส่ตัวแกนเนี่ยเราจะใส่แบบอันนี้ก็ได้อย่างเงี้ยนะนึกออกปะ ปุ๊บ ใส่ให้ดู ปุ๊บ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็หมุนนะครับปุ๊บล็อกไว้แต่ว่าข้อเสียของมันมีอยู่นิดนึงคือมันก็จะสามารถหมุนได้นะสมมุติว่าถ้าเราใส่ตัวกล้องที่มันค่อนข้างมีน้ำหนักเราก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ เอามาใส่แนวนี้ ปุ๊บ แทน ตัวนี้ ก็จะแบบเขาก็จะมีความแบบล็อกได้แน่นมากกว่านะแล้วถ้าใครรู้สึกว่ามันแบบไม่แน่นแบบอยากให้มันแน่นมากๆนะแบบไม่ค่อยลื่นเลยเราเอากระดาษบางๆใส่ไปอันหนึ่งแล้วก็หมุนนะมันก็จะแน่นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะจะได้ดูง่ายๆปุ๊บ ไอตัวนี้ อย่างที่บอกมันจะมีไอตรงเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับซึ่ง ไอตัวด้านเนี้ยมันก็สามารถใส่เข้าไปเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะมีจะงอนิดนึงคือใส่ปุ๊บแล้วก็ไขแบบยังไม่ต้องแน่นมากนะปุ๊บเนี่ย มันก็จะดึงไม่ค่อยออกแล้ว เนี่ยมันจะดึงไม่ค่อยออกแล้วแต่ถ้าเราไขแน่นมากๆนะฮะนี่ปุ๊บ มันก็จะแบบไม่ขยับแล้วกล้องเราก็จะไม่หลุดนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เราก็ใส่กับตัวคานหรือว่าถ้าใครที่กล้องน้ำหนักไม่หนักมากจะเอาตัวนี้ลอยเพื่อดึงลูดเข้าลูดออกแนวนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวสกรูเนี่ย มาใส่ตรงนี้มันก็จะล็อกได้เช่นกัน นะครับเนี่ยก็ล็อกมันก็ล็อกอยู่เหมือนกันเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะมันก็ดึงไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าของผมใช้ ใส่แนวนี้ นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกลองดูแล้วกันว่าชอบแนวไหนนะครับนี่ ลักษณะมันก็จะเป็น แบบนี้นี่ตัวนี้นะตัวนี้นี่แล้วก็เอามาติด ไว้ตรงนี้นะครับใส่หัวบอลให้เรียบร้อยแล้วก็เอาตัวกล้องเข้าไปติดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะ นี่ตรงนี้นะครับใส่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวกล้องไปติดปุ๊บ ติดให้เรียบร้อยนะฮะ ปุ๊บแล้วเราก็เวลาทำงานเราก็เปิดจอฟลิปมาได้แล้วเราก็สามารถดูไปแล้วก็ถ่ายกล้องตัวนู้นเป็นกล้องตัวหลักใช่ไหมฮะแล้วเราก็ดูกล้องตัว Top View ไปพร้อมๆกันแล้วก็ถ่ายคู่ขนานไปกันได้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าอาจจะต้องจัดให้มันได้ระดับดังนั้นเราก็จะมีไอตัววัดระดับน้ำนิดนึงนะที่เอามาเช็คว่าเฮ้ยมันได้ระดับหรือยังเพื่อที่ดูมุมแล้วมันแบบไม่เอียงจนเกินไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราติดกล้องตัวนี้แล้วแล้วก็ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นภาพ Top View จากกล้องตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ สมมุติว่าเนี่ยเราจะเอาตัวอุปกรณ์นี้มาให้ดูใช่ป่ะนี่ก็จะชูลักษณะประมาณนี้มันก็จะเห็นมุม Top View ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจะแบบเป็น close up แล้วตรงกล้องตัวนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์นิดนึงให้มันซูมเข้ามาหาที่ตัวผมมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะไม่เห็นกล้องตัวบนนะฮะเราก็จะถ่ายไปพร้อมๆกันแล้วเวลาเราเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยเราก็สามารถตัดสลับได้นะว่าเราอยากได้มุมไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดู ตอนนี้เปลี่ยนตัวเลนส์กล้องเรียบร้อยแล้วนะฮะเดิมทีใช้ตัว 17-40 นะเลนส์มันจะกว้างนิดนึงก็คือจะเห็นแบบค่อนข้างกว้างนะแต่ตอนนี้ใช้เลนส์เป็น 35 นะครับมันก็จะค่อนข้างซูมเข้ามามันก็จะไม่เห็นตรงด้านบนตรงนี้ที่ผมติดกล้อง Top View ไว้นะฮะแล้วก็สามารถ พูดถึงของที่เราจะรีวิวได้แล้วนะฮะอย่างเช่นสมมุติผมกำลังจะโชว์เจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เนี่ยเราก็เอาขึ้นมาด้านบนให้ดูนะนี่ว่าเนี่ยของตัวนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะสามารถเห็นชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ มาเซตตัวกล้อง Top View แบบปี 2023 นะคือก่อนหน้านี้ก็คือใช้อีกแบบหนึ่งแล้วก็ไปดูคลิปที่เขาแนะนำมาว่าแนะนำแบบนี้เอ้ยมันก็ดูสะดวกดีนะเราก็เลยลองมาจัดแบบนี้บ้างนั่นเองนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับลุงม้าหาเรื่องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ